สวัสดี FC ช่างสายล่าทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เรามารับชมฉาก หนูเข้ากับฟ้าผ่ากันนะผมเนี่ยหนึ่งเดียวในโลกนะผม นี่เลยเรามาดูด้วยกันนะครับผม ก็ผมโรยข้าวเปลือกนะผมเนี่ยไว้ตรงกับฟ้าผ่าข้างหน้าเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็จะมีหอย จะมีหอยตัวเล็กๆอยู่ 2-3 ตัวนะฮะผมทุบวางไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามารับชมด้วยกันเลย ก็วันนี้จะมีอยู่2ฉากนะครับผมเนี่ยก็มีฉากวันนี้แล้วก็ฉากอีกวันหนึ่งนะครับผมดูด้วยกันฮะ
อ่ะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกับฟ้าผ่าด้วยกันฮะว่าทำไมถึงพลาดนะผมพลาดเพราะอะไรแล้วไปดูกันนะผมมาฮะดู มันไม่น่าพลาดนะ นี่ฮะ พลาดเพราะอะไรนะผมนี่ฮะ เนี่ยผม ขาล้มเลยนะฮะนี่ครับผมเนี่ย ตรงนี้ผมเนี่ยที่ผมแอบถ่ายนะผมเนี่ยช่องนี้เลยฮะ เอ้ยเดี๋ยวดูสิ เกิดจากอะไรนะฮะ นี่ครับผม โอ้เนี่ยผมเอาหอยมามีทั้งหอยทั้งข้าวนะผมเนี่ย หนูกำลังกินข้าวนะครับผมโอ้ย ผมว่านะเนี่ยฮะ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวดู ด้วยกัน เราลองมาวิเคราะห์ด้วยกันนะนี่ฮะ เนี่ย ผมว่าแนวจากตรงนี้นะผมนี่ฮะ ผมถ้าวางเงี้ยพื้นมันก็จะอยู่อย่างนี้นะ มันคือว่าไม้ตรงเนี้ยมันสูงฝ่า พอมันสูงฝ่าปุ๊บเนี่ยมัน เวลาช่องที่ว่า ถ้าเราขุดดินไปให้เสมอสักขนาดนี้นะฮะเนี่ย เวลาที่หนูเขาผ่านเนี่ยเขาก็จะมาเหยียบที่ลายตัวนี้นะผมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ตอนเนี้ยมันสูงเกินไปพอหนูมาโดนปุ๊บพอหนูแค่คางมาโดนปุ๊บก็ลั่นเลยนะผมเนี่ย เซ็งเลยผมเนี่ย
เรามาชมกันอีกวันหนึ่งนะผมเนี่ยก็อันนี้ย้ายที่ใหม่มาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าตรงเนี้ยมันจะโดนกันไหมผม <laughs> ตรงนี้เลยฮะมีข้าวเปลือกเหมือนเดิมนะผมอ่ะดูด้วยกันเลย หมายตรงนี้นะครับผมลุยฮะ